ใครเข้าไม่ทันก็รอเกมหน้าเหมือนเดิมนะ มีคนแบกแล้วพี่นุ้มไม่ต้องเล่น เกมนี้
First blood. Triple kill.
คุณนะ
สวัสดีแดนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ตอนแรกก็จะว่าจะไม่ stream นะ เราต้องไปแบบกบจักร <laughs> พี่นึกรู้ทำไมถ้าเราดูดคนอื่นนานเรา ฮะ มันสามารถกดยกเลิกได้นะ
First blood.
มันสามารถกดยกเลิกได้
ไปไปไป
ไปตรงนั้น
คือเราไม่รู้
พบศัตรูแล้ว
มันสามารถกดยกเลิกได้ครับ ฮะ สวยเฮ้ยติด ตอนนี้มีตัวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
ยิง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  สวย
Double kill.
พี่ตายไม่เป็นไร
Triple kill.
เราไปกดยกเลิกเราเผลอไปกด2ครั้งแล้วเปล่ามันก็เลยยกเลิก ตอนนี้ผมกำลังเปิดซื้อเปิดทีวีแล้วสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ทำไมพี่นุกกระตุกล่ะ
ขอของหน่อย
ทำไมพี่นุถึงกระตุกล่ะ เราจะขี่กงจักรไปยิงคนไม่ <laughs> มันไวกว่าหรือมันช้ากว่าวะ
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ
Double kill.
เกือบแล้ว พี่นุ้ยอยู่ในทีวีเยี่ยมไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเองเอาพี่ไปอยู่ในทีวีทำไมอะแดน
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย ของอยู่นี่คุณนะ
เองเอาพี่ไปอยู่ในทีวีทำไมอ่ะ พี่ไม่อยากอยู่บนทีวี เราจะขี่กงจักรไล่ล่าคน มีไป ไม่ห่วงหรอกครับ ยังไม่ห่วงครับ ถ้าห่วงเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก ตอนนี้ยังไม่ค่อยห่วง แต่อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ห่วงเอาติด เฮ้ย บึ้ม แตก โดนดิ โดน 130 กว่า โดนดิ โดนดูด
First blood.
ถือซองมา พร้อมลาก
Double kill.
หมดตี้ บนทีวี